เมื่อคืนที่มีคนพูดก็คือดวงไฟออกจากบ้านหลังนี้เหรอเมื่อคืนอ่ะ
ใช่
ที่เขาเล่นของไม่ใช่แต่เขาลือว่าผีโพงออกจากบ้านหลังนี้อีก
ใช่
ก็โยงไป
ชาวบ้านไปร่ำลือว่าคนนั้นเป็นปอบเป็นกระสือเนี่ยคนนั้นก็จะอยู่ในหมู่บ้านลำบาก คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่า18ให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาถอซอเสียดเหยียดยามประชดประชานบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแก้การนำเสนอให้คนที่มีความตกทุกข์ได้ยากได้รูดเท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า เนี่ยไอ้
ระวังเลยปิดไว้เลยเพราะว่า
กี่ปีครับเนี่ยที่ว่าไม่อยู่บ้านหลังเนี้ย
10 ปี ตั้งแต่ปี 53
10 แล้ว
ตั้งแต่เสียไปสามีเสียเหรอครับ
ไม่พ่อ
พ่ออ๋อไปบ้านพ่อ
จ้ะ พ่อค่ะก็อยู่
แล้วสามีล่ะ
สามีอยู่บ้าน
อ้าวที่เขาบอกว่าใครเล่นของก็คือพ่อใช่ไหม
พ่อไม่เคยเล่นของนะ
และอักขระมา
อัครา
อ๋อ ตอนนั้นลูกชายไม่สบายเนาะทีนี้ไปดูหมอดู หมอทรงเขาบอกว่าบ้านหลังนี้มี แบบไม้ที่อันนี้บ้านน่ะมีแต่เป็นของตะเคียน เขาก็บอกว่ามีผีปงผีปอบเขาก็มาเนาะเขาก็เชิญเขามาทำพิธีให้เขาก็เขียนอักขระเนี่ยแต่ลูกชายก็เสียก่อนแล้วนะคะ
อ๋อคือลูกชายเสียไปก่อนแล้วมาเขียนอักขระกันทีหลัง
ใช่ ใช่เพราะว่า
แต่ตอนนั้นพี่ก็ยังอยู่บ้านหลังนี้อยู่
ตอนนั้นยังไปไปมามาแต่ส่วนมากไปนอนอยู่บ้านนู้นไปเฝ้าพ่อ
เท่ากับบ้านหลังนี้มันมีคนเสียไปกี่คนแล้ววะ
ก็2 คน
คือพ่อ
พ่อกับลูกชาย
ลูกชายลูกชายไปได้ตาย
มะเร็ง พ่อก็เป็นมะเร็ง
พ่อ
พ่อเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
อ๋อ เพราะแสดงว่าที่เขาลือว่าเล่นไสยศาสตร์ไม่ใช่เลย
เม็ดเลือด อ๋ออันนี้
ที่เขาลือว่าเล่นไสยศาสตร์จนไม่มีใครอยู่บ้านหลังนี้ นั่นคือคำลือ
ไม่ เคยเล่นไสยศาสตร์เพียงแต่ว่าเขาอยากพิสูจน์เพราะว่าเห็น ดวงไฟออกจากบ้านหลังนี้ก็เราก็ไม่รู้เราก็อยู่อีกหลังหนึ่งไง
อ๋อเมื่อคืนที่มีคนพูดก็คือดวงไฟออกจากบ้านหลังนี้เหรอเมื่อคืนอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปไหนใช่ไหม
ก็เขาก็อยากให้พิสูจน์ว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ ที่ผมได้ข่าวมาจากคนในแถวนี้เนาะที่อยู่บ้านข้างเคียง
เพราะว่าบ้านไม่เคยอยู่ไง
มันจะมีแสงไฟลงมาหมดเลยครับเป็นเหมือนผีโพง
ที่เขาเล่นของไม่ใช่แต่เขาลือว่าผีโพงออกจากบ้านหลังนี้อีก
ใช่
ก็โยงไป
แต่ข้างบนที่เขียนไว้นั่นคือ
ที่อักขระนี่คือ
หมอเขมร
หมอเขามาดูว่าบ้านหลังนี้มีแต่ไม้ตะเคียนเยอะแยะเลยเขาก็เขียนอักขระยันอะไรของเขาก็ไม่รู้
ก็ลือกันไปเรื่อยไง
แต่ชาวบ้านเขาเห็นดวงไฟ
ใช่ปากต่อปากไง
แต่ชาวบ้านเห็นว่ามีดวงไฟออกจากบ้านหลังนี้
ใช่เนี่ยน้องสาวพ่อเนี่ยถ้าเลี้ยง
เขาเลี้ยงไหมไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีแม่พ่อแกไม่เคยเลี้ยง
อ่ะพี่พาเข้าไป อ๋อปวกแดงหมดแล้วบ้านหลังนี้มีปวกแน่ปวกมีหรือเปล่าไม่รู้แต่มีปวก เนี่ยอันนี้จุดนี้ที่น่ากลัวถ้าเป็นผมอ่ะไอ้เนี่ย ประตูวัดอ่ะเข้าประตูนี้มันตรงบันไดเลย
อ๋อคือมันทะลุเลย
ดูเลย มันทะลุเข้ามาเลยเนี่ยแล้วแถมมีเจดีย์มาแทงเห็นไหม
มันเกี่ยวกับเมนด้วยไหมหมอปลา
เมนมันอยู่ฝั่งนี้มันไม่เห็นแต่เจดีย์มันเกี่ยวเจดีย์กับประตูมันเกี่ยวเลย
ไม่เห็น คือตรงนี้มันเป็นที่เก็บอัฐิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันจะทำให้เกิดอะไรอะพี่
อันนี้มันไม่ดีอยู่แล้วอ่ะมันไม่เป็นมงคลกับคนที่ปลูกบ้านและประตูวัดมันตรงกับประตูบ้านตัวเองและประตูตัวเอง ทั้งวัดทั้งเจดีย์มันมาแทงบันไดหมดเลยเนี่ยมันเตะเป๊ะเลย
คือ
คือแทงอย่างนี้มันทำให้อยู่ไม่ได้หรือยังไง
มันไม่มีความสุขถ้าอยู่มันก็ไม่มีความสุขอะแต่ยังไม่เจอผีเลยนะ
ผีไม่มี
แต่ฮวงจุ้ยมันแค่ฮวงจุ้ยอย่างเดียวนะเห็นมัน
อืม
ประตูวัดแล้วก็เมนไหมไอเจดีย์ไหมมาแทงเข้าหมดเลยเนี่ยแล้วประตูก็ตรงกันเป๊ะเลยเนี่ยคือเข้ามาพี่มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเนาะ
คือเขาหลอกพี่แล้วแหละแต่ที่มันไม่เป็นมงคลนะพี่ที่อยู่แล้วมัน ที่มันมีผลกับชีวิตอ่ะ
อ๋อ
พี่ดูเลยครับว่าประตูอ่ะมันตรงกันหมดเลย
นี่เป็นภาษาเขมรหรือว่าเป็นอักขระอะไรที่เราไม่รู้เรื่อง
เราไม่รู้เลยเขาพูดภาษาของเขาอะแต่เป็นคน
มีใครอ่านเขมรได้ไหม
อันนี้
ชาวบ้าน
เขมร
ไม่ใช่ภาษาเขมรผมว่ามันไม่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ มันไม่ใช่มัน
เนี่ยพี่น้ำ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ
ที่เขาล่ำลือว่ามันเป็นไม้ตะเคียนน่ะเขาโกหก
สองข้ามหัวหมดเลย
เหรอ เขาก็ตอนไปดูใหม่ๆเนาะเขาบอกว่า บ้านหลังนี้ อุ้ยเหมือนแม่เจ้าแม่ตะเคียนมีแต่ไม้ตะเคียนเต็มบ้านเลยเขาก็ลงอักขระของเขานะ
มันเป็นไม้ยางหมดเลย
เหรอ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้แหละสายสิญจน์ สายสิญจน์
ของหมอเขมรหรือว่าไงฮะ
ไม่วัน
หรือว่า
ช่วงนั้น อ่า คือเขาทำพิธีตอน ขึ้นบ้านใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้ มันเป็นของ
คือแต่ก่อนที่พี่จะย้ายไปเนี่ยพี่ก็ไปหาหมอเขมรคนนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่เป็น
แล้วเขาก็ลือว่า
ไม่ใช่เขมรนะคะเป็นแต่พูดภาษาไทยเรานี่แหละแต่
แต่ตอนทำพิธีเขาพูดเขมรเหรอ
ใช่เขาพูดภาษาของเขาแบบเขาว่าองค์เหมือนเขาว่าองค์เข้าองค์
แล้ว เขา องค์ชาติเขานะแล้วก็เขาเขียนภาษาอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกเพราะจะ
ใช่เราก็ไม่รู้เขาก็พูดภาษาเขาอะ
แต่คือที่เท่าที่หมอปลาเห็นนี่คือไม่ใช่
มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยนี่ก็มีเนี่ยก็มีเนี่ย
ใช่
ผมว่าอักขระมั่วนะด้วยความคิดผมอะ มันเป็นภาษาเทพเขาอะครับ
เขียนเราก็ไม่รู้ ภาษาเทพเขาว่าเขาเป็นองค์เทพ
แล้วตัวพี่
และอะไรทำที่ให้อยู่ไม่ได้
เออมันเจออะไรบ้าง
พ่อกับสามี
อ๋อเรื่องของเรื่องคือเราอยู่ อยู่พอดีพี่น้องก็ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะก็ไม่มีใครอยู่กับพ่อตอนพ่อแกป่วยใหม่ๆอ่ะ ทีนี้ก็ลองก็เลยต้องไปเฝ้าพ่ออยู่อีกหลังนู้น
แล้วเขาลือกันว่าอย่างลือ
คือชาว ที่ชาวบ้านเขาลือกันนี่คือมันลือเพราะว่ามันมีภาษาอะไรเงี้ยอยู่หน้าบ้าน
มันเห็นอะไรด้วยเหรอเกี่ยวกับบ้าน
อันนี้หลังจากพ่อเสียแล้วค่ะ
อะไร
อืม
เออ
ค่ะ หลังจากพ่อเสียแล้วแล้วก็ลูกของทางนี้ก็เสียลูกชาย ก็เลยว่ามันเป็นกับบ้านหรือเปล่าหรือยังไงก็เลย
คนเขาลือกันไป
เจ้าของบ้าน
สบายใจว่ามันไม่มีอะไรเลยไม้ตะเคียนมันก็ไม่มีแต่ตอนนี้ที่มันน่ามีก็คือเชื้อโรคเพราะว่าบ้านมันปล่อยไว้รกร้างและข้างล่างน้ำมันสกปรก
ค่ะ ค่ะ ใช่
มันก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคมันไม่ใช่แหล่งเพาะพันธุ์ผี คือเข้ามามันไม่เกิดอาการไม่เหมือนไอ้ตรงโค้งตรงที่มีสารจะเกิดอาการเห็นไหมตรงนี้คือมันปกติอย่างไอ้แสงไฟเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ คนบอกกล่าวไปเรื่อย
ปากต่อปาก
พอ เราขอดูคลิปมันก็ไม่มี เมื่อกี้ขอดูเขาว่าถ่ายไม่ทันอาจจะเป็นลือไปเรื่อยทำให้เรากลัวไง
ใช่
ทีนี้เราก็ไปหวังพึ่งเขาเขาบอกว่ามีไม้ตะคงไม้ตะเคียนมันไม่มีหรอกมันมีแต่ยางแล้ว
ใช่ อะไรให้เขา
คือเป็นไม้
อาจารย์
ก็หมวกแดก
ทั่วไปอ่ะเป็นไม้ทั่วไปใช่ไหม
ใช่แต่ที่แนะนำเลยว่าอันนี้มันเป็นฮวงจุ้ยเลยนะมันถึงมันไม่เป็นมงคลหรอกบ้านพี่มันตรงกับประตูประตูมันตรงกับบ้านพี่แล้วประตูบ้านพี่ก็ตรงกับบันไดอีกคือพี่ถ้าพี่รีโนเวทใหม่อ่ะมันก็อยู่ได้แต่มันยังเสียดายไหมบางอันนั้นที่ยังดีอยู่อ่ะ
ใช่
พี่ไม่น่าปล่อยให้มันโทรมแบบนี้ถมที่ใหม่ยกใหม่นะพี่
ก็เตรียมว่าจะถมนะคะแต่ว่าพอดีพ่อไม่สบายก่อนก็อยู่คาราคาซังยังไม่ได้ดันเขา
มันเกี่ยวไหมพ่อไม่สบายเพราะว่าฮวงจุ้ยอย่างนี้ไหม
คือตัวเนี้ยมันน่าจะมีผลนิดหนึ่งนะเพราะว่า
พ่อเคยอยู่ที่นี่ไหมครับ
ประตูวัด
จ้าพ่อก็เมื่อก่อนแกก็อยู่นี่
แล้วก็เจดีมันมาแทงประตูบ้านพี่กันหมดเลยเจดีที่เก็บกระดูกอะตรงนั้นไหนไหมมันตรงกับประตูหลังนี้หมดเลยแต่ยังไอ้ผีพงผีอะไรมันเข้ามามันไม่เจอเลย
สัมผัสอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ตะเกียงอะไรก็ไม่มี
ไม่มี
ผีเผลอก็ไม่มี
ถ้าเจอตะเคียนจะพากลับไปนอนคืนนี้เลยไม่เจอ
สบายใจขึ้นยังครับ
ค่ะสบายใจ
นะพี่มารีโนเวทใหม่เลยเชื่อผม
ค่ะ
ดีกว่าพี่ปล่อยให้ที่ตรงนี้เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคเห็นวัด
กลัวผีเนี่ยอยู่ตรงกับเมนเรากลัวผี
ก็ประมาณนั้นอ่ะที่กลัวนะแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกบังไม่ให้เห็นเมรุเห็นวัด
สบายใจด้วยไหมว่าข่าวลือเรื่องบ้านผีบ้านขมังเวทอะไรเงี้ย
สบายใจค่ะเพราะว่าปากต่อปากเนาะว่าเออทำไมเธอไม่ไปรื้อบ้านล่ะ
อืม
ปล่อยไว้รกร้างทำไมเห็นพอบ้านเขาบอกว่ามีผีป่งผีปอบ
ไม่มี
ไฟออกจากบ้านเธอนะก็บอกงี้ชาวบ้านเขาผ่านเขาไม่กล้าผ่าน
ตอนนี้ปอบไม่น่ากลัวกลัวอะไรรู้ไหมบ้านปล่อยไปเนี่ยกลัวพวกมาเสพยาบ้าในนี่แหละแอบตำรวจน่ากลัวฟ้า
กลัวปอบ ใช่เนี่ยหลอดฟงหลอดไฟหายหมด โจร
หลอดไฟยังหาย
ขโมยหลอดไฟเนี่ยหายหมดเลยค่ะ
เออ
ทั้งหลัง
นะมันไม่มีอะไรสบายใจนะป้า
จ้า
อุตส่าห์เสียเวลากลับว่าเจอผีจับผีใส่หม้อนี่ไม่มีเลยนั่นคือมันเป็นความเชื่อของปากต่อปาก
อ่า
รู้หนึ่งพูดร้อยรู้น้อยพูดเยอะประมาณเนี้ยวันนี้
อ่า
แล้วกลายเป็นเดือดร้อนว่าบ้านนี้มีโน่นนี่นั่น
ใช่
ใช่ทำไมไม่
แล้วทีนี้สิ่งที่มันน่า
โดนบูลลี่
ไปรื้อสักที
กลัวอีก
บ้างไหมเนี่ยป้าโดนบูลลี่บ้างไหมโดนแบบ
เดินไปไหนคนเขากลัวป้าไหมถามหน่อย
เออเขากลัวป้าไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่ได้อยู่นี่ไงเป็น10 ปีแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ แต่เขาแค่กลัวบ้านไม่กล้าผ่าน
แกกลัวบ้านเดินผ่านเขาก็บอกว่าอุ้ยมืดแล้วก็ไม่กล้า
คืออันนี้มันน่ากลัวอีกอย่างหนึ่งสมมุติอะชาวบ้านไปร่ำลือว่าคนนั้นเป็นปอบเป็นกระสือเนี่ยคนนั้นก็จะอยู่ในหมู่บ้านลำบาก
อ่าใช่
ผมอยากจะฝากว่าอย่าไปโทษใครเลยว่าเป็นปอบเป็นกระสือนะมันเป็นแค่ความเชื่อที่ใส่ร้ายกันมากกว่าตรงนี้มันเป็นการใส่ร้ายแล้วมันบาปด้วยบาปแต่คนโทษแล้วก็คนเชื่อมันบาปหมดเลยเพราะถ้าคนโดนกล่าวหาว่าเป็นปอบเป็นกระสือเนี่ยเขาก็จะอยู่ในหมู่บ้านนั้นลำบากแต่ถ้าคิดว่าเขาเป็นอ่ะเราพร้อมยื่นมือเข้าไปช่วยว่าเป็นหรือไม่เป็นเพื่ออธิบายเหตุผลว่าเขาไม่มีนั่นก็อย่างตรงนี้เขาคิดว่าเป็นผีออกมาจากแล้วก็ไม่เจอไปบ้านลุงนั้นก็ไม่เจอ
เหรอ
สองจุดที่ชาวบ้านคิดกันว่าเจอแสงเราไม่เจอเลยไม่มีเลยตัวเนี้ย
จะได้สบายใจ
นะรีโนเวทมาอย่าปล่อยให้มันสกปรกยุงกลัวเชื้อโรคตัวเนี้ยไม่ได้กลัวผีมีตังยางรื้อก็ถ้าไม่รื้อมันดีดได้เนี่ยบ้านไม้มันดีดได้อะ
ค่ะ
ถ้าประหยัดจะไม่ดีดได้อยู่แล้ว แต่ขยับประตูนิดหนึ่งให้มันตรงกับประตูวัด
สังเกตนะครับว่าจะมี อักขระนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม ทั้งเป็นยันต์นะครับ